สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ ใครสนใจรถในกลุ่มไหน ทาง MGC ASIA มีให้เลือกตั้งแต่รถยนต์นั่งที่เป็นรถญี่ปุ่นก็คือ Honda ถ้ารถสมบุกสมบัน Jeep ก็อยู่ในมือเขา BMW มีทั้งมือ 2 และมือ 1 มีให้ครบคัน Rolls-Royce ก็มาและอย่าลืมครับ 4 แบรนด์พันธมิตรที่เป็น High Performance Luxury เขาไม่ว่าจะเป็น Aston Martin ไม่ว่าจะเป็น Maserati เขาก็อยู่ในเครือเขาเช่นเดียวกัน แล้วถ้าคุณซื้อรถที่นี่จองรถที่นี่ คุณได้แคมเปญจากทางสยามพิวัตรด้วย อย่าง Rolls-Royce Ghost เนี่ยถ้าคุณซื้อแหม20 กว่าล้านเท่านั้น คุณได้ 1 ล้าน Wish Coin เลยนะ เยอะมาก ๆ กับงาน MGC-ASIA Autofest 2022 นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 นี้ถึง 19 มิถุนายนนี้นะครับ หรือถึงวันอาทิตย์นี้นะ สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันในงานไลฟ์นะ เป็นการถ่ายทอดสดนะครับ ในอีกหนึ่งกิจกรรมของ autolifethailand.tv เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสยามพารากอนนะครับ เพื่อมาร่วมงานนี้ครับ MGC-ASIA Autofest The Ultimate Deal นะครับ งานนี้จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 15-19 มิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะตอนนี้นะครับ กลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia เนี่ยได้จับมือกับพันธมิตรยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัตรธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพ และการบินไทยนะครับ จัดงานนี้ขึ้นมาก็คืองาน MGC-ASIA Autofest 2022 นะครับด้วยการยกทัพแบรนด์ยนตกรรมระดับโลกนะ มาจัดกิจกรรมที่เรียกว่า The Ultimate Deal นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rolls-Royce BMW Mini BMW Motorrad นะครับ Honda และกลุ่ม High Performance and Supercar นะครับ ที่มี 4 แบรนด์พันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aston Martin Maserati Peugeot และ Jeep นะครับ เข้ามาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ โดยในงานนี้นะครับที่เราครับ นี่ลานกลางนี้เลยนะครับ ของสยามพารากอนเราจะได้เจอกับรถยนต์ BMW เกือบทุกรุ่น มอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad และ MINI ซึ่งมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษด้วย อย่างเจ้าคันนี้ที่อยู่ด้านข้างผมตรงนี้ เป็นหนึ่งในรถที่ผมบอกได้เลยว่าผมชอบมากๆ BMW 220i Gran Coupe M Sport ตัวนี้ 190 กว่าแรงม้า 280 นิวตันเมตร เป็นรถยนต์นั่ง 4 ประตูขนาดเล็กที่ขับดีที่สุดในคลาส วันนี้เราขับกันไปแล้วกับเจ้า 220 ตัวนี้ เครื่องยนต์ขนาดเล็กถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นไฮบริดเป็นแค่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะ แต่มีเทอร์โบคู่เข้ามา แรงม้าใช้ได้มันคล่องตัวมากๆ ออปชั่นถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นมากมาย แต่ข้างในสวยงามมากๆท่านผู้ชมมาดูและราคาเขาอยู่ที่ 2,139,000 2,139,000 บาท นี่ดูภายใน ผมชอบเขานะ ผมว่าเขาเป็นรถเล็กที่ค่อนข้างจะครบถ้วนละ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะครับ เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยตัวนี้นะครับ และขับดีด้วยมันลงตัวมากๆ ในความเป็นซีรีส์ 2 ตัวนี้นะครับ และได้รับรถเลยด้วยนะ นี่และที่ผมชอบนี่พวกนี้ นี่ พวกสีพวกนี้นะครับ โอ้ ambient light เขาสวยจริงๆ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากมาย แต่ลงตัวมีซันรูฟด้วยเห็นไหมสวยงามสวยงามนี่ดูนี่ ดูดีใช้ได้นะครับ 2,139,000 บาทเขามีแคมเปญด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เขาบอกเขาว่าเขามีแคมเปญด้วย อันนี้ที่สำคัญรับรถเลย นี่ผ่อนเดือนละ 20,000นะครับ เงินดาวน์นี่ดูดาวน์ 700,000 ผ่อน 60 เดือนเนาะมียอดบอลลูนอีก 770,000นะครับ นี่ก็คือการซื้อขายในวันนี้นะ มียอดบอลลูนจัดให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้จองรถผ่อนรถได้ไม่หนักมากมายนัก และนี่เจ้า 330 Li นะครับ M Sport ตัวนี้เป็นรุ่นฐานล้อยาว เป็นซีรีส์ 3 ที่ฐานล้อยาวนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.0 ลิตร ตัวนี้ 200 กว่าม้า เฮ้ย โอเค โอเค ขับดีแต่ผมไม่ค่อยชอบในเรื่องของมาดูดีกว่าที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่ถามว่ามันเด่นไหม มันเด่นในเรื่องของ long wheelbase นี้ความเด่นของเจ้า 320 Li คุณมีพื้นที่ที่ดีมากๆในเรื่องของพื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือลูกจุกจิกเขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แค่นั้นเอง แต่ขับดีใช้ได้เลย แล้วมันกินน้ำมันไม่หน่อยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไฮบริดมาช่วย ไม่ได้มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนะครับ ถ้ามีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยต้องตัวนี้ 530e M Sport นี่เป็น Plug-in Hybrid ของ BMW เลยนะครับ ตัวนี้ออปชั่นมาเต็มโคตรครบนะ ตัวนี้แข่งกับ E-Class สนุกสนุกเลยไปดูหน้าจอเขาดีกว่า นี่เข้ามาเต็มเข้ามาเต็มนะครับ ดูฟังก์ชันทุกอย่างตัวนี้ 530e เนี่ย ฟังก์ชันเขาเหนือกว่า Mercedes-Benz E-Class อีกนะครับ ในตัว 300e นะ หน้าจอเป็นแบบใหม่ โอ้ให้มาดี และจุดเด่นเขาอีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลัง นี่ พี่แมนจากลักซ์แมนก็อยู่กับเราด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาร่วมงานเราด้วย นี่ พี่แมนขายาวๆ เป็นไง <laughs> ช่องตัวเองไม่ทำนะครับ นี่มาร่วมกับเรานี่เห็นไหมครับ ขนาดพี่แมนสูงๆ ยังเหลือเลยนะ แล้วก็มีแอร์แยกอิสระซ้ายขวา เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยสบายกว่า E-Class อันนี้บอกได้เลยนะครับ
มันตั้งหรือมันเอน
มันเอนนิดๆนะครับ นี่นั่งสบายนะตัวนี้คือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง BMW ภาคภูมิใจและ มันออปชั่นดี ฟังก์ชันดี สมรรถนะรถดี เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันนะ แล้วไปอีกหนึ่งคันครับ ที่เขามีมาโชว์ในนี้ก็คือเจ้า BMW X1 นี่เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่เล็กที่สุดของ BMW วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเจ้าตัวนี้ยังเป็นรุ่นที่เรียกว่าปลายโมเดลละ เพราะเดี๋ยวโมเดลหน้าเนี่ยจะมาในปีหน้า แต่ความน่าสนใจเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรดีเซล ประหยัดน้ำมันเนี่ยเทพๆอยู่แล้ว แต่ออปชันที่ได้อะมันไม่ได้เยอะมากมาย แต่เขาก็มีอะไรมาให้อะ BSI 10 ปี ตัวนี้ยังเป็นรถเน้นใช้งานดีกว่า ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่เน้นใช้งานในฟังก์ชันแบบนี้นะครับ เน้นใช้งานไปดีน้ำท่วมไป ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกภายใน ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความไฮเทค แต่มันโดดเด่นในเรื่องของความเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้ อึดถึกทนได้เลย นะครับ และนี่ X3 นี่ X3 X Drive 20D M Sport เป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ดีเซลที่บอกเลยนะว่าดีมากๆ มาดูภายในเขาดีกว่า นี่คือ X3 จอเป็นจอใหม่แล้วนะครับ เป็นจอตัวใหม่แล้ว จอใหญ่ นะ อันนี้ก็ให้มาดีนะ ออปชั่นมันมาเต็มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 3,799,000 บาทนะ ไม่ขี้เหร่นะ 3799 นี่จะเป็นตัว 30e นะครับ แต่ถ้าเป็น 20d ตัวนี้อยู่ที่ 3,699,000 บาท ก็คือ3ล้าน7ต่างกัน100,000อยู่แล้วนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เฮ้ยโอเค โอเค และนี่มาดูตัวพี่ใหญ่เขาดีกว่า X7 น่าเสียดายไม่มี X5 นะ นี่เอา X7 มาโชว์ นี่คือ X7 X-Drive 40D M Sport ตัวนี้เราก็ไปขับกันมาที่เชียงรายแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกภายในมันมาเต็มอยู่แล้วตัวนี้ ช่วงล่างเป็นแบบ Air Sus โอ้ให้มาดี ตัวนี้ก็6ล้าน3นะ6ล้าน4แหละ มาเต็มๆก็อยู่ที่6ล้าน4นะครับ นี่คือ รถที่เขาเอามาโชว์นะครับ และรวมถึงแคมเปญต่างๆด้วยนะ เพราะรถในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีแคมเปญอะไรให้มาไม่น้อยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดแคมเปญนะท่านผู้ชมว่าแคมเปญเขามีอะไรบ้างในความเป็น BMW นะครับเขาให้มาเยอะนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อรถ BMW เนี่ยนะครับ มีมินิมีมินิด้วยมินินี่ครับมินิมินินี่มาดูมีมินิด้วย Mini Cooper Brick Lane Edition นะครับ นี่มาดูนี่เนาะโอ้โห สวยนะ ให้มานะครับอันนี้เป็น hatch 3ประตูนะครับ เป็น Brick Lane Edition ตัวนี้นะ มันจะมีลาย2ล้าน8 9ก็คือ2ล้าน9นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Limited นี่ตัวลายเส้นนี้ Brick Lane นะครับ Mini hatch เป็น 3 ประตูตัวนี้ก็คือรุ่นที่เขาว่ากันว่าถ้าคนซื้อมินิมันต้องเป็น 3 ประตูนะครับ นั่นคือความเป็นมินิจะเป็นมินิ 5 ประตู หรือจะเป็นอย่างเจ้าตัวด้านข้างนี้เป็น Countryman เป็น Countryman ก็เป็นอีกหนึ่งบุคลิกของเขา ตัวนี้เป็น High Trim นะครับ เป็น Cooper S นี่เขาก็มีแคมเปญมาตัวนี้2ล้าน5เฮ้ย โอเค โอเค มาดูครับเพราะว่าในดีลพิเศษของงาน MGC-ASIA Autofest 2022 เนี่ยคุณมาคุยกับที่ปรึกษาการขายได้ เขามีแคมเปญในแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันไปนะครับ รวมถึงเจ้า MINI E ด้วยนะเจ้าตัวรถไฟฟ้าเขาตัวนั้นเนี่ยเขาก็มีรถพร้อมที่จะส่งมอบอยู่แล้ว น่าสนใจนะมีมอเตอร์ราดด้วย ในอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็อยากจะกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์สักครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ขอดูสภาพร่างกายหน่อยนะครับ เพราะสมัยก่อนเราก็ขี่อยู่แล้วนะครับ นี่ดูนะครับเขามีแคมเปญพิเศษให้คุณอยู่แล้ว เข้ามาดูได้ครับ เข้ามาชมได้แล้วไม่ได้มีแค่ BMW นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นพันธมิตรที่เป็นอยู่ในเครือของ MGC ASIA ครับ คือเปอร์โยนั่นเองที่อยู่ด้านนู้นครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ในความเป็นเปอร์โยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเขาก็ต้องเจอกับศึกหนักๆเยอะมากๆ เพราะการแข่งในกลุ่มรถ SUV มันดุมาก และในงานนี้นะครับ MGC-ASIA Autofest เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางเปอร์โยเองเนี่ยมีเปอร์โย 2008 ที่เรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษมาด้วยนะครับ นี่ดูนี่นะเขาเปิดตัวไปแล้วนะครับ 2008 แต่ตอนนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ และมีแคมเปญมาให้ด้วย มีแถมประกันชั้น1 1 ปีให้ด้วย 1,274,000 บาทกับเจ้า 2008 นี้ดูลายสี เฮ้ย มันก็ดูมีบุคลิกดีนะ ผมชอบในเรื่องของสเกิร์ตหน้ากับสเกิร์ตท้ายเขาดีครับกันชนด้านหน้าตัวนี้ ให้มาดูดี ในวันนี้เขาต้องไปแข่งกับใคร เขาต้องแข่งอยู่กับเจ้า HRV เขาต้องแข่งกับสายดุทั้งนั้นในตลาดรถ SUV บ้านเรา ดูนี่ เฮ้ย พอซูมแล้วเจอกับแม็กอย่างนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ มันดูดุขึ้น tough ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นตัวสปอร์ตใส่หลังคาดำแบบนี้นะครับ สวยดีว่ะนะในชุดแต่งของเขานะครับ นี่เป็นรุ่นพิเศษนะที่เป็นรุ่นพิเศษมีด้านข้างนะครับ แต่ภายในเท่อยู่เหมือนเดิมนะ ผมเนี่ยชอบดีไซน์ของเจ้าเปอร์โยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น 2008 ไม่ว่าจะเป็น 3008 หรือ 5008 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าปกหน้าปัดเนี่ยมันไม่เหมือนใครดีนี่หน้าปัดแบบนี้นะครับ โอ้มันสวยมากสวยมากตัวนี้ แล้วแป้นแบบเปียโนทั้งหลายนะครับ ที่เป็นแป้นต่างๆนั่นน่ะโอ้โห ไม่มียี่ห้อไหนเหมือนในเรื่องของดีไซน์นะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองขับกันนะครับ ในอีกสัก 1-2 สัปดาห์นี้นะครับ เราจะเอาเจ้าตัว 208 คันนี้ไปลองขับกัน ดูซิว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยที่ครั้งที่แล้วเราลองขับแล้วเราบอกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันยาวๆหน่อย เอาเจ้า 208 เดี๋ยวไปขับกันนานหน่อย เพื่อที่จะใช้งานกันจริง ๆ ดูซิว่าอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเป็นอย่างไร เฮ้ยเขากินน้ำมันมากน้อยแค่ไหน การใช้งานจริง ๆ ตัวเลขจริง ๆ เป็นอย่างไรนะครับ ทั้งช่วงโล่งช่วงล่างจะมีอะไรที่สะใจเรามากขึ้นหรือเปล่า นี่คือ 2008 ในรุ่นพิเศษนะ มาโชว์ในงาน MGC-ASIA Autofest 2022 นี้ที่สยามพารากอนนี้นะตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 19 มิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ และแคมเปญเขามีด้วยนะนี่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 ตัวนี้ 5008 มี ติดมาให้ด้วยนะเป็นชุดพิเศษขึ้นมานะครับติดทูเล่ทำให้เป็น MPV ที่ดูดีมากๆเฮ้ยตัวนี้โอเคแต่ราคาค่าตัวเขาก็เหนื่อยหน่อยนะกับการแข่งขันในบ้านเราแต่ความสวยงามดีไซน์ต่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับตัวนี้เนี่ย1,889,000ก็คือ1.9 ล้านกลมๆนะมีประกันชั้นหนึ่งให้คุณอยู่แล้ว1ปีมาดูนี่หน้าตาเขาผ่านอยู่แล้วล่ะแต่มันดูนี่ มันสวยไหมล่ะ ในดีไซน์อ่ะผมยังไม่ได้เอาไปลองขับแบบยาวๆอีกสักครั้งเลยเจ้าเปอร์โยเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสต้องพากันไปสักหน่อยเนี่ยดูหน้าจอกลางหน้าจอกลางใหญ่มากครับท่านผู้ชมนะครับนั่นมาตรวัดนะครับมาตรวัดตรงผู้ขับนะก็มีบุคลิกของเขาหน้าจอกลางที่อยู่ตรงกลางแดชบอร์ดนะครับก็มีขนาดใหญ่นี่ดูแล้วดู ปุ่มกดต่างๆเป็นแบบ finger นะครับเป็นแบบนิ้วกดแบบนี้ก็คือมีเฉพาะเปอร์โยเท่านั้นแล้วผมชอบผิวสัมผัสของข้างประตูเนี่ยแดชบอร์ดด้านข้างเนี่ยมันเป็นผ้านะครับมันเป็นผ้ามันทำให้ดูเป็นรีไซเคิลด้วยและดูมีบุคลิกของเขาเองด้วยนี่ เฮ้ยโอเคนะสวยดีสวยดีนะครับแล้วความเป็น3008อีกตัวหนึ่งนะแหมผ่านนี่ด้วยนะหอไอเฟลหอไอเฟลโอ้โหนี่3008ขนาดกลางนะครับตัวนู้นเป็นขนาดใหญ่นี่ความสวย ยังไงก็ชอบยังไงก็ชอบภายในของเขาขับดีด้วยสินะครับเครื่องยนต์ไม่มี plug-in hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบล้วนๆแต่ขับโคตรดีขับสนุกมากๆตัวนี้ผมชอบจริงอันนี้ชอบจริงแต่ด้วยราคาค่าตัวที่แน่นอนครับสูงขึ้นมานิดนึง1.7 ล้านกลมๆนะครับเขาขายอยู่ที่1,699,000นะก็ขายอยู่นะครับ1.7 ล้านประกันชั้น1ฟรี1ปีนะเขามีบุคลิกของเขาในความเป็น3008ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านละครับว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรแต่ถ้าคุณขับตัวนี้คุณไม่เหมือนใครแน่ๆในความเป็น MPV ในความเป็น SUV ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ปาร์คพารากอนกันดีกว่าเพราะในงาน MGC-ASIA Autofest ครั้งนี้เนี่ยในส่วนของรถมือ 2 เขามาโชว์ด้วยนะเขามีรถจากงานประชุม APEC มาโชว์ถึง30 คันมาขายด้วยนะและขายราคาเดียวด้วย3.5 ล้านในรุ่นซีรีส์ 5 ไปดูกันดีกว่าเดินออกไปทางนู้น สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic และที่อยู่ด้านหลังผมครับที่ลานพาร์คพารากอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็คือหนึ่งในสถานที่แสดงรถอีกหนึ่งกลุ่มของงาน MGC-ASIA Autofest 2022 เข้ามาดูกันนี่เป็นการแสดงรถมือสองนะแต่รถที่อยู่ในงานนี้ทั้งหมดในลานนี้ทั้งหมดเป็นรถที่มาจากการประชุม APEC ครั้งล่าสุดนะครับมีอยู่ 35 คันนะครับเป็นซีรีส์ 5 ทั้งหมดทุกคันเป็นซีรีส์ 5 ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับขายราคาเดียวเท่านั้นคือ 3,450,000 บาททุกคันขายราคา 3.4 ล้านราคาเดียวนะครับนี่ตัวนี้นะที่เป็นซีรีส์ 5 นี้นะที่เป็น 530e เนี่ยเฮ้ยขาย 3.4 ล้านเองวิ่งหลักร้อยกิโล สภาพเดียวกันหมดนะครับโหนี่โคตรเทพนะครับนี่อยู่ในกลุ่มของ BMW Premium Selection อยู่แล้วแต่ซีรีส์5เนี้ยมาจากงาน APEC นะครับแต่เขาก็มี BMW ในมือ 2 รุ่นอื่นๆอีกนะแต่ที่ผมอยากบอกคือในกลุ่มซีรีส์5 530e เนี่ยราคาเดียวคุณมาดูเลยคุณชอบสีดำคุณชอบสีเทาคุณชอบสีขาวมาเลือกดูเลยนะครับเขาขายราคาเดียวมาจับจองกันเอานะและบอกได้เลยว่าวันนี้ขายไปหลายคันแล้วด้วยเฮ้ยดูดิสภาพกิ๊บๆนะครับนี่แต่นี่ 52 520D นะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ใช่ APEC นะครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่ม APEC เนี่ยนี่เลย นี่ก็ชอบดีเซลนี่ 330 Li มาแล้วเมื่อกี้ยังอยู่บนงานอยู่เลยงาน มือหนึ่งอยู่เลยมาอยู่มือสองแล้ว เจอนี่เข้าไปนะครับมี ในกลุ่มของ X Drive ในส่วนของ X ด้วยนะพวกนี้พวก SUV ทั้งหลายเขาก็มีให้คุณเลือกนะครับดูดินี่ X5 มาแล้ว X5 ก็อยู่ นะ X5e ด้วยนะตัวนี้เป็น Plug-in ด้วยอ๋อน่าใช้จริงๆไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างนี่ ผมชอบในตระกูล X ทั้งหลายนะครับนี่เฮ้ยกิ๊บดีว่ะนี่1.9 ล้านนะครับนี่เป็น LCI ด้วยนี่ X1 นะครับนี่ตัว LCI เหลือ1.9 ล้านบอลลูน2 ล้านนะเฮ้ยโอเคโอเคนี่ X1 เหมือนกันนะครับนี่เหลือ1.89 ล้านวิ่งไปเท่าไหร่เนี่ยวิ่งไป10,000 โลนะครับเหลือ1.89 ล้านโอ้หายไปเยอะเหมือนกันนะราคา ครับคุ้มดีเหมือนกันนะตัวนี้ล่ะนี่เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่ๆเลยดีกว่านี่ X1 เหมือนกันนะครับนี่ 20 X Line นี่2.15 ล้านนี่ใหม่นะวิ่งไป 7,000 โลจะไปถึง10,000 โลเลยโอ้ย นะครับนี่ถ้าเป็นรถ APEC นะครับนี่เขาก็จะมีป้ายนี้มาถ้าคุณเห็นนะรถนี่รถ APEC ในกลุ่มรถ APEC ราคาเดียวเท่านั้น 345 นะครับวิ่งไปเท่าไหร่ดู1,000 โล เฮ้ยคุณ หายากนะเดี๋ยวไปดูที่ไม่ใช่ APEC ที่เท่าไหร่นี่ตัวนี้ อันนี้ 530e Luxury 255 แต่วิ่งไป10,000 โล นะวิ่งไป10,000 โลแต่พวกนี้ได้ BSI 5 ปีหมดนะครับ อันนี้ปี 18 นะอันนี้ warranty นะครับอันนี้ warranty ไปถึงปี 18เฮ้ยโอเคอะเท่ดีเว้ยคือรถในกลุ่มเนี่ยครับท่านผู้ชมครับในความเป็นกลุ่มของมิลเลนเนียมเนี่ยเขามีทั้งรถมือหนึ่งทั้งมีรถมือสองอยู่แล้วรถมือสองก็ผ่านการตรวจเช็คตามมาตรฐานของ BMW ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็มาเลือกเอานะครับรถมือหนึ่งก็ได้รถมือสองก็ดีแล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านและเราว่าชอบในแบบไหนกำลังซื้อของแต่ละท่านไม่เท่ากันความต้องการใช้งานของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับตรงจุดนี้ก็มากว้างด้วยใหญ่ด้วยมาเลือกเลยซีรีส์3ซีรีส์5ยัน X1 X3 นะครับมีมาครบถ้วนอยู่แล้ว แถม BSI ให้ 5 ปีด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันครับว่าในวันนี้ตลาดเป็นของลูกค้าแล้วนะ แล้วเขาไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะ ทาง MGC ASIA เนี่ยเขายังมี Honda ด้วย เขาเป็น dealer Honda ด้วยนะครับ แต่ Honda เนี่ยจะอยู่อีกฟากหนึ่งในส่วนของ Honda จะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้องการรถที่เป็นรถญี่ปุ่นละกัน เราบอกอย่างนั้นดีกว่า รถที่เป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยไปฟากนู้นเลย อยู่ฟากนู้นเลย และแน่นอนครับ เขามีอะไรมาโชว์เขามี Honda Civic eHEV Honda Civic Hybrid ที่ผมยังไม่ได้ลองขับเลย ผมจะลองขับในวันจันทร์หน้านี้ เราจะไปลองขับกันที่เชียงราย แต่วันนี้เขามาเปิดจองแล้ว ราคาเขาประกาศอย่างเป็นทางการเพิ่งประกาศวันนี้เองนะครับ เมื่อ 11 โมงเขาเพิ่งส่งราคามาให้เราตัว Honda Civic eHEV ในรุ่น RS รุ่นท็อปที่สุดเนี่ย 1125 นะครับ 1.125 ล้านบาท เป็นราคาที่น่าสนใจมาก ๆ เขามีดาว 0% ด้วยนะ วันนี้โหยแข่งดุมาก ดาว 0%แล้ว Honda Civic นะ วันนี้เขาบอกว่านี่ในแคมเปญพิเศษนะครับ Honda Civic eHEV มาพร้อมข้อเสนอ มีทั้งดาว 0%มีทั้งดาว 10%แบบไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน หรือรับดอกเบี้ย 0%สำหรับ Accord eHEV อ๋อ นี่ที่บอกเมื่อกี้นะ Honda Civic eHEV เนี่ยไม่ใช่ดาวศูนย์หรอก น่าจะเป็นดาว 20-30%แหละเพราะเป็นรุ่นใหม่ แต่ที่ดาว 0%คือเจ้า Honda Accord eHEV เพราะ Honda Accord เนี่ย ถ้ารถในกลุ่ม D segment เนี่ย Honda สู้กับ Toyota Camry ยอดขายแต่ละเดือนเนี่ย Toyota Camry เขาชนะ Accord อยู่ ในวันนี้ Accord ก็ต้องดูเดือดเหลือเกิน ต้องใส่แคมเปญดูๆเข้าไปเพื่อแข่งขันให้ได้ในตลาด D segment ดังนั้นเราจึงเห็นดาว 0%ดอกเบี้ย 0% ใน Honda Accord eHEV และถ้าคุณสนใจ Honda ครับ มาที่พารากอนได้ครับ แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเขามีโชว์รถให้คุณครบทุกรุ่นอยู่แล้วในความเป็น Honda และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ กับส่วนหนึ่งของงาน MGC-ASIA Autofest 2022 ยังมีจี๊ปให้คุณชมด้วย ยังมีโรลส์รอยให้คุณด้วยนะ และถ้าคุณซื้อรถที่นี่จองรถที่นี่ คุณได้แคมเปญจากทางสยามพิวัตรด้วย ได้ Wish Coin ด้วย อย่าง Rolls Royce Ghost เนี่ย ถ้าคุณซื้อแหม20 กว่าล้านเท่านั้น คุณได้ 1 ล้าน Wish Coin เลยนะ หรือมูลค่า 1 ล้านบาทนั่นเอง เยอะมาก ๆ กับงาน MGC-ASIA Autofest 2022 นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 15 นี้ถึง 19 มิถุนายนนี้นะครับ หรือถึงวันอาทิตย์นี้นะ ใครสนใจรถในกลุ่มไหน ทาง MGC ASIA มีให้เลือกตั้งแต่รถยนต์นั่งที่เป็นรถญี่ปุ่นก็คือ Honda ถ้ารถสมบุกสมบัน Jeep ก็อยู่ในมือเขานะครับ นี่ BMW มีทั้งมือ 2 และมือ 1 มีให้ครบคัน Rolls Royce ก็มาและอย่าลืมครับ 4 แบรนด์พันธมิตรที่เป็น High Performance Luxury เขาไม่ว่าจะเป็น Aston Martin ไม่ว่าจะเป็น Maserati เขาก็อยู่ในเครือเขาเช่นเดียวกันนะครับ และนี่คือ MGC-ASIA Autofest 2022 ที่ autolifethailand.tv พาคุณผู้ชมมาชมกันแบบนี้ สนใจรถแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ในแต่ละข้อเสนอพิเศษก็มาที่นี่ได้ครับ วันนี้ผมนิธิ ท้วมปฐมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับเราวันนี้ด้วยครับ วันนี้ขอขอบคุณมากๆครับ ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ